สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมผลงานห้องใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ The Line Jatujak นะครับ จากทางแสนสิรินะครับ วันนี้ก็ได้มาตกแต่งห้องแบบ One bedroom สามสิบห้า ตารางเมตรนะ เป็นห้องที่ มีแล้วน่าสนใจนะครับ คือห้อง standard เป็นยังไงทาง Why Buy เราชอบปรับนะ ปรับนิดๆหน่อยๆให้มันสวยขึ้น เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับ ห้องนี้ก็มีรายละเอียดที่ ผมว่าเพื่อนๆดูน่าจะได้ไอเดียกัน โอเค เดินเข้ามานะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าโมเดิร์นนิดนึงนะ คือจะไม่ได้เป็นแบบคลาสสิกหรืออะไรนะครับ ก็จะเป็นโมเดิร์นไม้ๆนะครับ แล้วก็เน้นโชว์ของนะครับ โซนแรกที่เข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้เนี่ย ผมอยากให้ดูตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนของตู้โชว์นะครับ ในตู้โชว์เนี่ยเอ่อก็จะเก็บพวก art toy พวกอะไรพวกนี้นะนะช่องที่แบ่งๆเอาไว้ให้เนี่ยก็มีการคุยกับ owner ไว้แล้วว่าเออแต่ละช่องน่าจะเอาอะไรมาวางบ้างนะครับ แล้วก็ในรายละเอียดนะครับ อันนี้เราใช้บานเลื่อนเนาะอ่าเปิดมาเนี่ย ตัวตู้เนี่ยเราใช้ตู้ไม้สีเข้มนะครับแล้ว back ข้างหลังเนี่ยเราใช้เป็นลายหินอ่อนนะครับ มันก็จะดูสวยด้วยนะครับ แล้วก็หน้าบานที่เราใช้ปิดนะครับ หน้าบานเนี่ย ก็จะเป็นหน้าบานแบบเฟรมเปลือยนะครับ เวลาปิดไปมันจะได้เห็นของชัดๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นบานเลื่อนเอาเนาะคือมันจะได้ไม่เปิดมาชนกับคนที่นั่งตรงนี้นะครับ แล้วในความเป็นตู้นะ มุมตรงเนี้ยเราก็ทำตู้ให้มันเอียง นิดนึงนะครับ พอตู้มันเอียงนิดนึงเนี่ย ตรงนี้เราเป็นกดกระเด้งนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บของได้ในช่องนี้ด้วยนะครับ เก็บของโชว์เนาะ แล้วก็พอเราทำตู้เนี่ยเป็นตัว L shape เข้ามุมอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งถัดมาที่จะเกิดนะครับ ตู้ล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นบานเลื่อนเนาะ เวลาปิดแล้วเราจะได้เวลาที่ปิดเปิดเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็ต้องทำโซฟานะครับ อย่างโซฟาเนี่ยก็เป็นเอ่อ custom made ขึ้นมานะครับ ตัวโซฟาเนี่ยเราทำให้ curve ของโซฟาตรงเนี้ย มันเท่ากับ curve ของตัวตู้โชว์นะครับ มันมันชิดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสนิทนะครับ แล้วก็มันก็จะดูเป็นมุมโค้งด้วยนะครับ คือได้ทรงของโซฟาที่สวย แล้วโซฟามันก็รับกับตัวตู้โชว์ด้วยนะครับ ห้องตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีของโชว์นะ แต่ผมว่าพอมันมีของโชว์เนี่ย มันจะดูสมบูรณ์ขึ้นอีกเยอะเลย นะครับ ถัดมานะครับก็จะมาถึงโซนทานข้าวนะครับ ตัวโซนทานข้าวเนี่ยเราก็ออกแบบไว้ว่าก็เป็นโต๊ะทานข้าวแบบเรียบๆนะครับ เป็นโต๊ะหินอ่อนนะ อันนี้ก็เป็นหินแบบว่าเพทาเกรเท่ๆวางไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ตัวทรงโซฟาเนี่ยเราทำให้มันไม่มีแขนฝั่งนี้นะครับ เพราะเรากะว่า มันอาจจะมีคนเนี่ยที่นั่งทานข้าวนะครับ ก็คือใช้โซฟาฝั่งนี้ในการนั่งกินข้าวไปด้วยนะ มันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่มันเปิดรับกัน นะครับ แล้วก็อย่างตัวตู้โชว์เนี่ยเรามาจบนะ ตัวจบของตัวตู้โชว์เราก็จะเป็นมุมโค้งให้นะครับ มันก็จะล้อกันไปหมดนะ โซฟาก็เป็นโค้งๆหมดเห็นไหมพวกโซฟานี่ก็เป็นมุมโค้ง ตู้ก็เป็นมุมโค้งนะครับ แล้วจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเสาที่มันหนาออกมาด้วยนะ เราก็มีการเล่นระดับให้ให้มันตู้โชว์มันก็ จะรับไปกับช่องหลืบเสา นะครับ แล้วก็มีการแขวน artwork นิดนึงนะครับ เพื่อดูให้มันดูมีอะไรรับกับตรงโต๊ะทานข้าวเรานะครับ อ่ะ ถัดมาอีกฝั่งนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของตู้ทีวีเนาะ อย่างตู้ทีวีเนี่ยก็ทำค่อนข้างเรียบง่ายเนาะ ก็คือเราทำเป็น built-in เต็มแผงไปเลยนะครับ เวลาเราเดินเข้ามาในห้องนะครับ ฝั่งตรงเนี้ยที่เราทำนะ เราก็จะทำเป็นชั้นปรับได้นะครับ หลายๆชั้นเลย นะครับ เพื่อเก็บของแบบจีปาถะนะ เผื่อเข้ามาในห้องหรือของที่เราจะใช้ตอนเราจะเข้าเข้าออกห้องเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนด้านล่างนะ เราก็มีการเว้นเป็นช่องของตู้รองเท้า นะครับ ก็คือ integrate การใช้งานระหว่างตู้ทีวีตู้รองเท้าอะไรไว้ตรงนี้เลย เพราะมันอยู่ด้านหน้าห้องอยู่แล้ว นะครับ ในดีไซน์ของตัวตู้ทีวีนะ back หลังก่อน back หลังเนี่ยเราใช้หินนะครับ ชื่อ Venice Grey นะครับ มันก็จะเป็นออกสีเทาๆ น้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อย นะครับ มันก็จะได้ feel แบบว่าดูขรึมๆนะครับ มันก็จะรับกับพวกไม้สีเข้มที่เราใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ตู้ทีวีด้านล่างเนาะเราใช้ไม้แบบว่าเกือบดำเลยเป็นสีประมาณเม็ดมะขามนะครับ ออกสีดำอมแดงนิดนึงนะครับ ตู้ทีวีมีความยาวระดับหนึ่งเลยเนาะเราก็ทำตู้ทีวีเนี่ยให้มันมีช่องหลาย ๆ แบบนะครับ มีช่องเปิดนะครับ ข้างในก็มีปลั๊กนะครับ เอาไว้เสียบ ของแล้วก็ร้อยสายขึ้นมาด้านบนได้ แล้วก็มีที่เป็นช่องเปิดด้วยนะครับเผื่อจะวางเราเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือวางเป็น พี ห้า เครื่องเกมอะไรก็วางตรงนี้ได้นะครับ ห้องนี้สามสิบสี่ตารางเมตรเนาะเราก็พยายามใส่ที่เก็บของให้มันเยอะเนาะคือตรงด้านหลังมันเป็นตู้โชว์ใช่ไหมแต่ว่าที่เก็บของจริงจังก็มาอยู่ในตู้ปิดนี่ นะครับเราก็มีทำตู้ปิดไว้เยอะเลยนะครับ ตู้แขวนด้านบนเนี่ยเราเป็นตู้ปิดหมดเลย นะครับ แล้วในส่วนของตู้เนี่ยเราก็มีซ่อนไฟนะครับ มีซ่อนไฟข้างใต้ตู้ลอย มีซ่อนไฟข้างใต้ตู้ทีวีนะ แล้วก็พวกมุมโค้งต่างๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นทางเดินไปครัวเนาะเราก็ใส่เป็นมุมโค้งไว้ให้นะทำหินเป็นโค้ง อันนี้เราก็ทำตู้ลอยก็เป็นโค้งไว้ให้นะครับ เพราะว่าเวลาเดินเนี่ยก็อยากให้มันรู้สึกว่า friendly นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าห้องนี้มีมุมโค้งๆเยอะเลยนะครับ อีกส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัว Coffee Table นะครับ Coffee Table เนี่ยก็ใช้หิน Black Forest นะครับ แล้วก็ทำเป็นรูปแคปซูลเนาะ ผมว่าเป็นรูปแคปซูลมันก็ตรงนี้มันเป็น traffic ที่คนเดินไปเดินมา แต่ว่าพอมันเป็นแคปซูลปุ๊บ เออ มันเดินไปเดินมามันก็ friendly กับคน นะครับ ส่วนถัดมาที่อยากจะให้ดูนะครับ คือส่วนของบานเลื่อนเนาะ เดี๋ยวบานเลื่อนตรงเนี้ย เอ่อ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำ ในห้องนี้มันมีการปรับปรุง layout นะครับ ที่บอกว่ามันปรับปรุง layout นะ เพราะว่า เดิมเนี่ยบานเลื่อนเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีปูนออกมา มีปูนออกมาหนาระดับหนึ่ง นะครับ แล้วปูนเนี่ยมันก็จะต่อด้วยตู้เสื้อผ้าเนาะ ซึ่ง pain point เดิมของห้องนี้ก็คือ พอมันมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ปรากฏว่าเตียงเนี่ยมันวางได้แค่เตียงห้าฟุตนะมันก็จะมีปัญหา นะดังนั้นเราก็ต้องคิด solution เนาะ พอโจทย์มันมาแบบนี้เราก็คิด solution ว่าโอเคงั้นฉันทุบกำแพงตรงนี้ไป แต่ฉันจะก่อกำแพงฝั่งนี้มาเพิ่ม นะครับ แล้วการที่เราก่อกำแพงฝั่งนี้มาเพิ่มเนี่ย <coughs> สิ่งที่มันได้เนี่ยก็คือเราจะได้ตู้เสื้อผ้าที่อยู่หลังกำแพงนะครับ แล้วก็ช่องแสงเนี่ยมันก็จะ shift มาทางหัวเตียงเนาะ พอช่องแสงมัน shift มาทางเนี้ย ถ้าเราสังเกตมองวิวออกไปเดี๋ยวผม insert ภาพเอานะฮะ คือจากนั่งจากโซฟา นั่งจากโต๊ะทานข้าวเนี่ยมองวิวออกไปเนี่ยมันเป็นวิวสวนลุมเนาะ เอ้ยเป็นวิวสวนจตุจักรนะครับ ห้องนี้วิวสวยมากนะครับ เราก็อยากจะให้ทุกๆตำแหน่งที่นั่งได้เนี่ยมันมองไปเห็นวิวนะ แทนที่มันจะเป็นปูนมาบังใช่ไหมสมมุติมันเป็นปูนทึบเนี่ยมันก็บังนะครับ แต่ในการที่เราจะทำห้องแค่เนี้ยเราจะทำแค่กลับกำแพงแค่เนี้ย เราก็มีการต้องเปลี่ยนพื้นเนาะ เพราะว่าพื้นเก่ามันหาไม่ได้แล้ว อย่างอันนี้ก็เป็นพื้นนะครับ ก็เป็น Hybrid Engineering นะครับ ก็หาสเปคใหม่ให้ลูกค้านะ เพราะว่าเป็นพื้นแบบด้านล่างเป็น เอส พี ซี แล้วผิวเป็นไม้จริงนะครับ ผิวสัมผัสมันก็ดีขึ้น แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยมันก็เข้ากับตัวสีของไม้ลามิเนตที่เราเลือกด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ส่วนบานเลื่อนนะ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่มันก็ยังใช้เป็นบานเลื่อนชุดเดิมนะ ก็คือพยายามจะ save cost ให้กับลูกค้าด้วยนะ ใช้บานเลื่อนชุดเดิมก็ไม่ต้องเสียดายตังค์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดเดิมแต่ว่ามีค่าอุปกรณ์ค่าติดตั้งใหม่เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนเนี่ยมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องเนาะ เพราะว่าตะกี้เราบอกไปแล้วว่าเรามีการ เปลี่ยนในส่วนของห้องนอนเนาะ เพราะว่าเดิมเนี่ยห้องนอนเนี่ยมันจะเป็นตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้เนาะ ตู้เสื้อผ้าก็จะจะกินที่ไปส่วนหนึ่งและเตียงก็จะวางได้แค่เตียงห้าฟุตนะครับ พอเราสลับฝั่งปุ๊บเราก็รื้อตู้เสื้อผ้าเดิมทิ้งไปเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้าเราไม่ได้ใช้แล้วนะ เราก็เอา หัวเตียงเนี่ยให้มันโล่งๆเต็มๆนะครับ ตรงนี้เราก็วางเตียงเป็นแบบเตียงหกฟุตไว้ได้นะครับ ซึ่งเตียงหกฟุตเนี่ยมันก็ใช้นอนได้แบบเต็มอิ่มเลยนะ แล้วก็หัวเตียงนะครับ หัวเตียงเราจะทำออกมามีความหนานิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะหนาประมาณสิบสองเซนนะครับ เพื่อให้มันสามารถจะวางของได้ด้วยนะครับที่หัวเตียง คือห้องนี้พยายามจะใส่ฟังก์ชันเข้าไปพร้อมกับดีไซน์ด้วยนะ เพราะผมว่ามันมันใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ก็คือทำชะง่อนออกมาเนี่ยสิบสองเซนวางของได้ แล้วก็มีซ่อนไฟขึ้นมาด้านบน มีไฟสาดลงมาจากตู้ลอยด้าน ด้านล่างนี่นะครับ ตัวตู้ลอยนะก็จะอยู่ด้านบนของของเตียงนะครับ แต่ว่าถามว่ามันดู หนักไหมมันไม่เพราะว่าเตียงเรามันต้องกระเถิบออกมาอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่เรามีหัวเตียงที่หนาออกมานะ ดังนั้นไอ้เจ้าตู้ข้างบนเนี่ยมันก็ใช้เก็บของได้นะ เก็บของได้จมเลย นะเก็บของได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบานนะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็ยังมีที่เก็บของเป็นกึ่งๆที่โชว์แหละนะครับห้องนี้พยายามวางที่โชว์ของไว้เยอะนิดนึงเพราะว่า owner เขาให้โจทย์ว่าเขามีของอยากจะโชว์ นะครับ ถัดมานะครับโต๊ะข้างเตียงที่เราเห็นนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็น king size นะครับแล้วก็ ทางเดินซ้ายขวาของเตียงเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะผมก็จัด ตัวตู้ข้างเตียงเนี่ยใหญ่เลยนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้หิน grey Venice Grey เหมือนกันนะครับก็จะได้ล้อกันไปกับ ตัวห้องดูทีวีตะกี้ นะครับแล้วโคมไฟเราก็เลือกที่มัน oversize นิดนึงนะฮะ มีความแก้วนะมีแอบใส่ accent ทองนิดนึงสวยเลยนะครับ รายละเอียดถัดมานะครับตัวเตียงนะถ้าเพื่อนๆสังเกต โจทย์ถัดมาก่อนเราพอเราสลับฝั่งแล้ว ผมมองว่าระยะทางเดินตรงเนี้ย มันมันก็มีนะแต่มันมันอาจจะไม่ได้เยอะ นะครับจริงๆมันมันเยอะสำหรับบางคอนโดแต่ผมว่าอันเนี้ยผมอยากจะอัปเกรดมันอีกนิดนึงก็คือผมเลยทำฐานเตียงเนี่ยให้มันมีการเว้าขาเข้าไปนะครับเดี๋ยว insert ภาพก็ได้ก็คือพอเตียงเนี่ย มันเว้าขาเข้าไปเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ย ขาตรงนี้มันเป็นทางเดินหลักใช่ไหม ขามันก็สามารถสอดเข้าไปใต้เตียงได้อีกนิดหนึ่งเนาะมันก็ช่วยทำให้เวลาเดินมันรู้สึก friendly ขึ้นนะครับแล้วก็ผ้าที่ใช้บุฐานเตียงเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าตัวเดียวที่ใช้บุหัวเตียงด้วย นะครับแล้วฐานเตียงเนี่ยก็ยังมีลิ้นชักนะซ้ายขวาก็มีลิ้นชักเก็บของได้ก็คือพยายาม keep ฟังก์ชันเก็บของแต่ว่าทำให้มันเดินสบายขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเดินเนี่ยถ้าถ้าเดินแบบนี้เห็นไหมเวลาเดินเนี่ยเท้าเราก็แหย่เข้าไปในฐานเตียงได้นิดหนึ่งโอเคนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องถัดมานะครับในส่วนของตู้เสื้อผ้านะถ้าเพื่อนๆสังเกตชุดตู้เสื้อผ้านี่คือตู้ใหม่ ถ้าตู้ของเดิมที่โครงการเขาให้มาที่มันอยู่ใน layout เดิมเนี่ยมันจะกว้างแค่ประมาณเมตรสิบเซนเท่านั้นเอง แต่เนี่ยเรายืดให้ตู้เสื้อผ้ามันได้เกือบเมตรแปดสิบเลยนะครับความกว้างเนี่ยได้เมตรแปดสิบนะครับแล้วก็ตู้เนี่ยเราก็ใช้เป็นบานเลื่อนเนาะ เราใช้เป็นบานเลื่อนเพราะว่ามันอยู่ปลายเตียงนะครับดังนั้นพออยู่ปลายเตียงถ้าเป็นบานเปิดมันก็จะเปลือง space ใช่ไหมเราก็ใส่เป็นบานเลื่อนมีลิ้นชักให้นะครับมีที่แขวนของเนาะ อ่าตู้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเปิดมาก็บานค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นบานใหญ่โดยตั้งใจเนาะ สีก็เป็นสีไม้เหมือนกันแล้วตรงนี้ก็เป็นมุมโค้งด้วยนะครับ ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็ใช้กรอบ สีดำนะครับแล้วก็เป็นกระจกสีดำ นะครับ ด้านบนก็อยากจะให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับด้านบนก็จะมีที่เก็บของเนาะมีตู้บนนะครับสามารถเปิดเก็บของได้ เนาะ แล้วเราก็มีช่องของแอร์นะครับก็คือ จริงๆแอร์เดิมมันอยู่ตำแหน่งนี้อยู่แล้วแหละ แต่พอเราทำตู้เสื้อผ้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำแอร์อยู่ติดผนังเนี่ยแอร์มันก็จะอยู่ลึกเข้าไปใช่ไหมอันนี้เราก็ดันให้แอร์มันออกมา ระยะคือระนาบเดียวกับด้านหน้าตู้นะครับ มันก็จะได้แอร์ที่ดูสวยด้วยนะครับ แล้วแอร์มันก็จะเป่าลมเย็นออกมาได้นะ คือถ้าเรายังเอาแอร์ติดไว้กับผนังเดิมเนี่ย ความเย็นมันก็จะติดอยู่ที่ข้างบนของตู้ไปหมด นะครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะจริงๆอันนี้มันเกิดจาก lesson learn นะครับที่ผมทำมานะ ก็เคยทำมาก็ เอาไอเดียมาปรับปรุงตรงนี้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะแต่งหน้าเนาะ โต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ ตู้เสื้อผ้าก็มาต่อด้วยโต๊ะแต่งหน้านะครับ โต๊ะแต่งหน้าก็จะมีลิ้นชักนะฮะ มีไฟเปิดปิดแต่งหน้าได้นะครับ แล้วก็มีตู้บนเนาะ ตู้บนนี่ก็มีที่เก็บของอีกเช่นกันนะครับ คือพยายามใส่ที่เก็บของในแทบจะ ทุกๆส่วนเลยนะ ก็เป็นรายละเอียดที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งของห้องนี้นะครับวิวนะครับ ห้องนี้มันอยู่ชั้น สิบ กลางๆนะครับ The Line Jatujak เนี่ยมันโด่งดังด้วยชื่อเสียงของวิวอยู่แล้วนะครับ วิวนี้เป็นวิว เจ็ดร้อย ไร่สวนจตุจักรนะครับมองไปก็จะเห็นวิวสวยๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ที่ผมพยายามเล่าดีไซน์ที่ไปกลับฝั่งบานเลื่อน กลับฝั่งหัวเตียง เอ่อทำอะไรมากมาย ในห้องเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเพื่อที่จะให้มันเป็นห้องที่ เราสามารถ take view ได้แบบ ง่ายๆ นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็พาเข้ามาดูส่วนของ service นะครับ ก็จะมีครัวนะ อย่างครัวเนี่ยอันนี้เป็นครัวเดิมเลย นะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าพวกสีไม้ หรือว่าสีเข้มๆเนี่ยมันก็จะล้อดีไซน์กับใน living room หรือว่าใน bedroom ที่เราทำไปเนาะก็หรือหน้าบานในส่วนของหน้าบานตัวเนี้ยมันก็เหมือนหน้าบานตู้เสื้อผ้าเนาะก็คือเราพยายามใช้ของที่มัน relate กันห้องมันก็จะดูแบบว่ากลมเกลียวกันนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีตู้ตรงนี้นะครับไม่มีตู้เหนือตู้เย็นนะแต่นี้เราทำเพิ่มมาให้นะครับ ทำเพิ่มมาให้ปุ๊บมันก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับในส่วนของงานดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันนะแล้วก็บานปิดเนาะครัวก็จะได้ครัวปิดนะครับ ก็เป็นสูตรนะครับครัวปิดติดหน้าต่างนะครับก็จะมีหน้าต่างนิดนึงนะครับสามารถออกไปที่ระเบียงแล้วก็ออกไปที่ไปมองวิวได้นะครับแต่ว่า ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะคอมเพรสเซอร์แอร์มันหันมาหาระเบียงเนาะอ่ะถัดมาจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดกว้างใหญ่ดีนะก็เป็นสเปคของ The Line เขาแหละนะครับก็จะเป็นกระเบื้องนะครับต่อด้วยกระเบื้องลายหินแล้วก็สุขภัณฑ์ washless นะครับ มีโซนอาบน้ำมีอ่างล้างมือนะก็เป็นห้องน้ำที่ครบครันนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวสรุปกันด้านนอกกัน ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของห้องที่ The Line Jatujak นะครับ จะเห็นว่าห้องนี้ มันเป็น One bedroom เนาะ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะห้องมันไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าเราก็ใส่ไอเดียเข้าไปเยอะนะครับ จะเห็นว่าไอเดียไม่ว่าจะเป็นการ กลับฝั่งของบานเลื่อนนะครับ หรือไอเดียของพวกตู้โชว์นะครับ พวกโซฟาโค้ง มุมโค้งต่างๆนะ เราก็ใส่ไอเดียพวกนี้เข้าไปในห้องนะ ผมว่าห้องนี้มันดูแบบว่ากลมกล่อมดีนะครับ environment ต่างๆที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะที่เก็บของที่โชว์เนี่ย การใช้งานจริงมันน่าจะ ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ เวลาผมดูห้องใดๆเนี่ย ผมก็จะ คุยความต้องการจาก owner ก่อนเนาะ ก็ owner ท่านนี้เขาให้ requirement มาค่อนข้างชัดเจนว่าอยากจะได้อะไรบ้างนะ ดังนั้นเราก็สามารถจะ deliver ในส่วนของ เฟอร์นิเจอร์ ในส่วนของการทำ mood and tone ได้ค่อนข้างชัดเจน นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของวิวเนาะ วิวมัน เป็น value อย่างหนึ่งของคอนโดนะครับ อย่างห้องเนี้ยก็ต้องบอกจริงๆว่าวิวมันสวยมากนะครับ ดังนั้น เรา ทำการตกแต่งเนี่ยเราก็จะคิดถึงว่าเออเราทำยังไงเราจะให้วิวมันเป็นพระเอกของห้องนะครับ นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันเลยได้โจทย์มาว่าเป็นการกลับฝั่งวางโซฟาให้เป็นแบบนี้มองออกไปเห็นวิวตลอด นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆดูก็คงจะได้ไอเดีย ในการเอาไปปรับใช้กันนะ ผมว่าห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมทำเองผมยังรู้สึกว่ามันเออมันผลลัพธ์ที่ได้ออกมามัน มันดีนะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราใส่เข้าไป คนใช้คนได้อยู่อาศัยน่าจะ happy นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมีห้องอยากจะให้ทาง Why Buy เข้าไปช่วยตกแต่งนะก็ติดต่อได้นะ ผมใส่ contact ไว้ใน description แล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Why Buy ด้วยนะครับ ก็ทุกๆอาทิตย์ก็พยายามจะ เอาผลงานใหม่ๆเนาะมาอวดเพื่อนๆกัน พยายามจะหาห้องใหม่ๆ โปรเจกต์คอนโดใหม่ๆ โปรเจกต์บ้านใหม่ๆ ที่มันน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ